สวัสดีครับ สวัสดีวันเงียบเหงาครับ ตอนนี้ เหลืออยู่สองคันครับ ให้คนงานเราใส่หนวดครับ คนงานบอกว่าหนวดหาย เมื่อคืนนอนกัน แค่นี้ ก็ คนขับเราก็กลับบ้านแล้วครับ เพราะว่าพี่แกต้องไปประจำคันที่ขับประจำ ต้องไปเช็ครถ ต้องไปขับคันเก่าแล้วครับ เขาแค่ ขอร้อง ขอร้องให้มาช่วยครับ ผมขอร้องเขามาช่วย ว่าจะทำคอนเทนต์ เหลือเราสองคนเนี่ยครับ เห็นไหม นี่ก็เปลี่ยนสายพานตู้ครับ บานตู้ไหม้หดหมดเลย รอเสียเพชรเอามาให้ครับ มัน ไหม้ครับ มันติดตู้แล้วก็ มันหดเลยครับ มันหดแล้วตู้สายพานไปหมดเลยครับ ยืดหด เดี๋ยวคนงานจะใส่หนวดเสร็จไหม ให้ใส่หนวดน็อตตัวเดียว คนละบล็อกไฟฟ้าวันนี้เขา ในน็อต นี่ดูวิธีการใส่หนวดนะครับ คราวนี้ปากน่าจะคล่องมากแล้วครับ เจ๊ใหญ่ได้มาใส่เอง ยังไม่ ผมยังไม่แปลง control ซ้ายเลยครับ ผมยังขับไม่ได้เลยนี่ <coughs> พี่ขับ control ขวา เสร็จแล้วนะ เดี๋ยวมาดูวิธีการใส่ฝาครอบ ที่ถูกต้องนะครับ คุ้มค่าเล็บปะเนาะ <laughs> ใส่เสร็จได้หน้าได้ตาเลยนะนี่
อืม ไขควงให้หน่อยเอาลงตรงนี้
เอ้า ทำไมต้องใช้ไขควง นั่น มันครอบได้ตัวหนึ่งมันก็ไหลหมดแล้ว อืม เออนั่นแหละ อย่าให้ข้างนั้นมันขึ้นดิ <coughs> ตบลง โอ้ยเดี๋ยวมันกำลังสีได้หน้าได้ตาอยู่ ตีดันกลับหลังหน่อยนู่น จ้องจ้องนะครับ ป้ายติดอะไรชนกลับเออนั่นแหละ ท่านไหนซอยเนี่ยโอ้ยโอ้ยท่านไหนซอย ความสามารถล้วนๆฮึบ
อืม
<coughs> ฮึบ เอา เขาระวังหัน อืม เร็วๆครับแบตจะหมดแล้วครับ อือหือ นี่ <coughs> เอาสิเลียวแล้วครับ เมมจะเต็มก่อนนะครับ ต้องดึงกลับไหมนะปลายมันชนไหมนะ แน่หลุดเหรอโอ้ย เอาแตกนะครับ คือสิบ่แล้ว มันไม่ลงหลองติดหัวน็อตหมด
ไปแล้วพี่
เฮ้ยเอาเร็ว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 เก่งแล้วเก่งแล้วเก่งแล้ว
ขอไข่ดิ
เก่งแล้วเก่งแล้วเอาเก่งจังเลยลูกใครวะ
รอไข่
ใครมาลอซี่ เสร็จแล้ว เมมเกือบเต็มครับ ไปครับไปอาบน้ำ <coughs> พอยัง?